สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะครับ เอ่อวันนี้ทางเราจะมาสอนเรื่องเปลี่ยนชุดจานฟันตีนผีนะครับ ของจักรลา จากลาทับนะครับ มาเป็นลากุ้นนะครับ ลากุ้นเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ลักษณะลากุ้นนะครับนะครับ ครับ ตัวนี้คือฟันลากุ้นนะครับเขาจะมี ฟันเล็กกับฟันใหญ่นะครับ แล้วก็มีตีนผีนะครับตีนผีเขาจะเว้าเพื่อรองรับกับซองกุ้น นะครับ เพื่อรองรับซองกุ้นนะครับ ซองกุ้นเขาจะเข้ามาลักษณะนี้ และตีนผี จะรองรับกับซองกุ้นเช่นนี้นะครับโอเคนะครับ ส่วนลาทับ จะทำกุ้นไม่ได้ เพราะว่าเขาจะไม่มีการรองรับส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ไม่มีการรองรับเลยนะครับ ก็เลยต้องเอาไว้ทับอย่างเดียว นะครับ แล้วตัวนี้เป็นจานนะครับ ก็จะทำลักษณะ เข้ากับฟันนะครับ นะครับเว้าเพื่อ รองรับกับซองกุ้นโอเคครับผม ชุดลาทับนะครับ ชุดลาทับนี้ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะใช้เอาไว้ทับตะเข็บแล้วก็ล้มนะครับเพราะหัวเรือนี้ไปล้มนะครับ ล้มตะเข็บทับตะเข็บ แล้วก็พับชายนะครับผม ล้มตะเข็บแล้วพับชายนะครับ นี่ครับ คือฝีเข็มด้านล่างนะครับ จะเป็นสองเข็มนะครับ สองเข็มสองเข็มใหญ่ ถ้าเราจะสองเข็มเล็กก็ได้นะครับ เพียงแต่เราแค่ขยับเข็มให้เป็นสองเข็มเล็กนะครับ นี่คือสองเข็มใหญ่นะครับ เดี๋ยวสองเข็มเล็กผมจะทำให้ดูนะครับ อาจจะช้านิดนึงกระตุกกระตักก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าทางเราไม่ค่อยได้ไลฟ์ นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ อุปสงค์ของจักราว่าเป็นเช่นไรบ้าง เราอาจจะสอนท่านอาจจะรู้ไม่มากนะครับ แต่ก็พอได้คร่าวๆนะครับผม อ่านะครับ ตัวนี้คือสองเข็มเล็ก เมื่อเราเปลี่ยนจากนะครับ เปลี่ยนจากเข็มข้างนอกมาข้างในเป็น เป็น เป็นเข็มเล็กนะครับ นะครับ จริงๆเขาได้สามเข็มนะครับ แต่นี้ผมใช้สองเข็มเพื่อจะได้ รู้กันง่ายๆ แล้วคร่าวๆกันนะครับผม นะครับ ตัวสองเข็มจะเป็นเล็กอย่างนี้ครับ ช่องเล็กนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเข็มใหญ่เช่นเดิมนะครับ เพียงแค่ขยับเข็ม นะครับ จากเข็มข้างในสู่เข็มข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นสองเข็มใหญ่ นะครับ นะครับสองเข็มเล็กนะครับ แล้วก็จะมาเป็นสองเข็มใหญ่เช่นเดิมครับผม นะครับ มาดูอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวผมจะลาทับชาย ให้ ชมนะครับ เอาแบบอาจจะไม่ใช่ฝีมือนะครับเป็น ช่างก็อาจจะติดติดขัดขัดนะครับ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่านะครับ พับชายเสื้อนะครับเราพับประมาณ ที่เราต้องการก็คือหนึ่งนิ้วหรือนิ้วครึ่งแล้วแต่ตัวงานของเรานะครับพับนะครับ แล้วจริงๆต้องมีตัวกั้นนะครับแต่นี้ผมจะกะ เพื่อจะได้เร็วขึ้นมานะครับ นะครับกั้นนะครับกั้นคือกั้นด้านล่างนะครับกั้นด้านล่างไม่ให้เลยเข็มนะครับและกั้นฝั่งนี้ไม่ให้เลย ตินไม่ให้ไม่ให้เลยตัวที่เราต้องการนะครับ นะครับ เราก็พับนะครับ แล้วก็เหยียบ นะครับ อาจจะไม่ค่อยตรงนะครับผมใช้กะนะครับ อาจจะไม่ค่อยตรงเพราะผมจะใช้กะนะครับ อ่าโอเคครับนี่ครับเช่นนี้ครับ เห็นไหมครับนี่คือพับชายเห็นไหมครับชายเสื้อ นะครับอ่าที่มันแลบประมาณนี้เพราะว่าผม ไม่แม่นนะครับต้องมีตัวกั้นด้วยตรงนี้นะครับ กั้นข้างในและกั้นข้างนอกนะครับ นะครับนี่คือลาทับครับ นี่คือลาทับของเขาครับ ชายเสื้อนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุด ลาทับมาเป็นลากุ้นนะครับผม อาจจะพูดติดขัดก็อย่าว่ากันนะครับ ทางเราก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ เราเริ่มจากนะครับ ถอดตีนผีก่อนครับ ถอดตีนผีนะครับ ถอดตีนผีนะครับตีนผี ตามด้วยฝักจานนะครับผม ตามด้วยจานน็อตสองตัวนะครับ เอาออกเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับตัวฟันเขาจะเป็นสี่แถวนะครับนะครับเห็นไหมครับตัวฟันเขาเป็นสี่แถวเพราะเขาจะเป็นร่องนะครับ ส่วน ตัวกุ้นเขาจะเป็นแค่ นะครับคาด้านเป็นคล้ายๆสามเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยม ให้ให้ให้มีฟันข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเอาไว้สองกุ้นวิ่งเข้าไปนะครับเห็นไหมครับจะคนละอย่างกันนะครับจะใส่กันไม่ได้นะครับ นะครับใส่กันไม่ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยฟันนะครับอ่าฟันจะมีน็อตตรงนี้สองตัวครับฟันหน้านะครับ ครับ นะครับสักครู่นะครับอาจจะ อ่า ฟันหน้านะครับ ถอนหน้าสองตัว นะครับ แล้วก็ฟันหลัง นะครับ ฟันสองตัวเช่นกันครับ เดี๋ยวว่างๆเราไปสอนเทคนิคเลือกตั้งตะขอจากร้านนะครับว่างๆนะครับ โอเคครับเสร็จแล้ว นี่ครับก็ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชุดลาทับเราถอดออกแล้วนะครับ นะครับหนึ่งชุดเราถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ ตีนผีนะครับฟันและกระจานสำเร็จนะครับ ชุดนี้เราเก็บไว้นะครับ ก่อนอื่นชุดลากุนเราต้องใส่ฟันก่อนนะครับ ฟันนะครับ ฟัน ตามด้วยฟันหน้าครับ ตามด้วยฟันหน้านะครับ และก็จานนะครับ ขันจะตึงๆมือก่อนนะครับตัวฟันนี้เราขันให้มันอยู่แล้วตึงๆมือก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ อ่าครับเราต้องตั้งระดับของฟันก่อนนะครับถ้าไม่ตั้งระดับฟันมันจะไม่วิ่งนะครับ เอ่อวิธีตั้งระดับฟันนะครับเราต้องหมุน เข็มให้สูงสุดนะครับ ทำไมถึงได้สูงสุดเพราะว่าหัวเข็มสูงสุด ฟันก็ต้องสูงสุดเช่นกันครับ สูงสุดนะครับ เรา ให้ ฟันนี้ขึ้นมา ประมาณ หนึ่งมิลนะครับหรือว่าเขี้ยวเขาจะมีเขี้ยวเขาบอกครับ หนึ่งเขี้ยวพอดีนะครับพอดีเขี้ยวนะครับสูงเกินไปมันจะไม่วิ่งนะครับต่ำเกินไปก็ไม่วิ่งเหมือนกัน ถ้าต่ำมากอาจจะชนตะขอข้างล่างได้นะครับ ชนตะขอข้างล่างได้ครับ หนึ่งเขี้ยวเท่านั้นนะครับ อ่า ฟันหลังเสร็จแล้วฟันหน้าให้เท่ากันครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่น็อต จานตาม ไม่ยากครับการเปลี่ยนชุดจานฟันนี้ไม่ยากเลยครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับถ้าได้ทำทุกวัน ผมว่าก็จะชำนาญขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ตีนผีนะครับ ตีนผีนะครับ ถ้า ตีนผีตัวลากุนเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับจะสูงกว่าลาทับใช่ไหมครับจะสูงกว่าเวลายกตีนผีอาจจะใส่ไม่ได้นะครับให้เราให้เรา ให้เราหมุนฟันลงนะครับแล้วก็เอาด้านหลังนะครับกระดกเข้าอย่างนี้นะครับกระดกเข้าอย่างนี้ตรงนี้ไหมครับจะง่ายนะครับถ้าเราถ้าเราไม่ทำเช่นนี้มันจะใส่ยากนะสำหรับจัดบางคันนะครับ นะครับ เข็มลงให้สุดนะครับ ให้ตรงแล้วก็เข็มลงให้สุดนะครับ เข็มลงให้สุดแล้วก็กะไม่ให้ชนไม่ให้ชนเข็มนะครับให้กึ่งกลางพอดี ครับของร่องลิ้นจานนะครับลิ้นฟัน ลิ้นตีนผีนะครับ แล้วก็ตามด้วยขันน็อตตีนผีให้แน่นครับ ส่วนช่างที่ชำนาญแล้วนะครับผมเห็นหลายๆท่าน เขาใช้ชุดจาลากุนเนี่ยทำเป็นลาชายลาทับได้เลยนะครับ เขาชำนาญจริงๆส่วนผมเคยเห็นช่างหลายท่านแล้วที่ทำ ที่ทำเช่นนั้นได้นะครับ บางท่านก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลย ใช้งานได้เลยอย่างเงี้ยครับ ผมก็ถือว่าเก่งมากเลยครับเขาทำประจำอย่างเงี้ยครับ อ่าเรามาเริ่มลอง เห็นไหมครับ ทำงานลักษณะเดียวกันนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ นะครับ เราก็ปิดฝานะครับ ตามด้วยซอง ซองนี้ครับอยู่ที่ขนาด เราจะใช้ เท่าไหร่ อยู่ที่ลูกค้าต้องการ นะครับ ลูกค้าต้องการนะครับเออเขาจะมีเขียนบอกว่า ออกหนึ่งสี่ผ้าเข้าสามสี่นะครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการ อ่า พับสองข้างพับข้างเดียวนะครับใส่ซองก็ใส่เช่นนี้ครับ ก็จะพอดีนะครับ ก็จะพอดีเช่นกันครับทับลงไปครับ เราเล็งให้ ชิดตีนผีนิดนึงแต่อย่าให้ชิดเกินนะครับ เพื่อไม่ให้สายนะครับคุณ ขันน็อตขันน็อตซองให้แน่น อ่า ส่วนนี้จะตั้งยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นซองกุนนี้มันต้องตั้งนะครับ อาจจะมีผิดพลาดหรืออะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้จะตั้งเข็มใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่า ตัวซองกุนออกมาขนาดเล็ก นะครับออกมาแค่ หนึ่งสี่เองนะครับเราก็ต้องขยับเข็ม ให้เล็กนะครับ ให้เหมาะกับผ้ากุนตัวนี้นะครับ เราเพียงแค่ขยับจากเข็มใหญ่มาเป็นเข็มเล็กนะครับเพราะถ้าเกิดเราใช้ตัวเข็มใหญ่เลยมันไม่สวยครับ เช่นนี้ครับนี่ครับถ้าเป็นเข็มใหญ่มันจะเต็มเห็นไหมครับ ครับแล้วก็มาเป็นเข็มเล็กเห็นไหมครับจากเข็มเล็กใช่ไหมครับเข็มใหญ่นะ เป็นเข็มเล็กนะครับ ตัวซองกุ้นนี่ครับ เราก็ตั้งระดับซองกุ้นใส่หางให้สมบูรณ์นะครับ ส่งนะครับส่วนจานวางพระกุ้นนี่เราก็มีขายนะครับตัว ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับทั้งชุดจานฟันตีนผีนะครับผมสอบถามได้นะครับผม แล้วก็น็อตเข็มน็อตจานน็อตฟันทางเรามีให้ท่านนะครับ ปรึกษาและสอบถามได้นะครับอ่าใส่ซองกุนไล่พระกุลมาให้ ไล่พระกุลมานะครับไล่พระกุลมาให้สมบูรณ์แบบอ่าถ้าส่วนใหญ่พระกุลส่วนใหญ่เขาจะเป็นม้วนกลมนะครับ เป็นม้วนกลมแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปนะครับผมม้วนกลมแล้วใส่เข้าไปก็จะออกมาพอดีนะครับแต่ตัวนี้ผมเป็นเส้นก่อนนะครับแล้วก็พาดมาไม่ให้มีการติดขัดอะไรนะครับโอเคมาชมการทำงานครับผม ชมการทำงานนะครับ ครับ เริ่มกัน จับใส่ได้เลยนะครับซองกุ้นไม่ยากครับตัวนี้ นะครับ นะครับก็จะออกมาลักษณะนี้ครับซองกุ้นจักรลา นะครับ ระวังเรื่องพระกุ้นอย่างเดียวนะครับเพราะพระกุ้นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะติดหรืออะไรเนี่ยครับ นะครับจะมาออกลักษณะนี้ครับอ่า เห็นไหมครับ สองกุ้นนะครับ อีกกุ้นแขนกุ้นขากุ้นคอนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะ อ่าเห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมจะกุ้นคอนะครับคร่าวๆนะครับกุ้นคอแบบคร่าวๆนะครับ อาจจะดูช้าๆติดๆขัดๆนะครับอย่าถือว่ากันนะครับ เพราะว่าทางเราก็ไม่ชำนาญเท่าไหร่ นะครับ เห็นนะครับกุดคอ นะครับ นะครับ เอ่อขอบคุณนะครับ สมบูรณ์แบบแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับที่รับชม นะครับขอบคุณมากครับผมถ้ามีติดขัดอะไรก็โทรปรึกษาหรือปรึกษาทางกลุ่มของทางเราได้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ